และตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านลาดพร้าววังหิน
วังหิน
กับร้านย่านเพื่อนครับ
ว้าบโอ
เอาละครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน
้
Icecream นะฮะ
Gelato เจลาโต้
เป็น Gelato เป็นเจลาโต้ชื่อร้าน
ใช่ไหมวะ
คินาโกะ
คินะ ใช่ไหม
ใช่เปล่าใช่เปล่า
คินาโกะครับ
ใช่ค่ะ Kinako ค่ะ
Kinako Kinako
ร้านนี่เหมือนญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ
ญี่ปุ่นเลยครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยแต่เป็น Icecream แบบ Gelato แบบอิตาลีนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรอะครับพี่
อ๋อชื่อฝนค่ะ
ทำไมมาเปิดร้าน Kinako เป็นแนว Icecream แบบนี้ครับ
ชอบในความที่ว่ารสชาติหวานน้อยเป็นเทรนด์ของทางญี่ปุ่นเขานะคะ
อ่า
แต่ว่าเราชอบ Gelato เพราะว่า texture เขาจะเหนียวนุ่มหนืด
ครับ
ค่ะก็เลยเอามา
อ๋อ
merge กันนะคะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง Gelato อิตาลีกับรสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรียกว่า Gelato fusion ได้นะคะ
ฟิวชั่น
โอ้ยเป็นไงล่ะ
ที่ญี่ปุ่นเขาฮิต Gelato กันไหม
ที่ญี่ปุ่นค่ะเขาก็จะมีทั้ง Gelato และ soft serve
แล้วพี่ไปเอาสูตรอะไรแบบนี้มาจากไหนอะครับ
ก็คือว่าเกิดจากการเรียนค่ะตอนแรกก็คือเรียนกับเชฟอิตาเลียนก่อน
ครับ
พอเรียนไปแล้วเนี่ยเราไม่ถนัดรสชาติในสายหวานหวานหวานมากๆอย่างเงี้ยเราไม่
อ๋อ
อืม
ถนัดเราก็ไปเรียนกับเชฟญี่ปุ่นอีกทีนึง
เฮ้ย
แล้วเราก็เอามา
อืม
merge รวมกันเพราะว่ารสปากของคนไทยนะคะเขาชอบรสที่ชัดกว่าคนญี่ปุ่นแต่เขาก็ไม่หวานเหมือนอิตาเลียน
อืมอืม เอาจริงๆนะครึ่งตู้เนี่ยเป็นรสชาติที่ผมไม่เคยกิน
เออ
มันเป็นรสชาติแปลกๆพิสตาชิโอยืนพื้นอยู่ละ
เออ
อันนี้ที่อิตาลีก็มี
ทีรามิสุโอเคแต่มันจะมีพวกแบบเนี่ยเคียวโฮอย่างเงี้ย
อ่าใช่
เออองุ่นเคียวโฮอย่างงี้เออ
อ่าหรืออันเนี้ย Kinako น้ำตาลดำอย่างเงี้ย
เออว่ะ
กามงเบอย่างเงี้ย
เออ
เออหรือว่าฮอกไกโดผสมน้ำผึ้ง
ร้านนี้เปิดมานานยังไงคุณฝน
ประมาณ1 ปีแล้วค่ะ
หนึ่งปี
เออ ว้าว
เฮ้ยทำไมเราก็ผ่านแถวนี้คุณอยู่แถวนี้น่ะ
จริงไม่ผมมาผ่านบ่อยแต่จริงๆนะตอนแรกเป็นร้านราเมง
เออเป็นเวลา
คือเห็นธงไง
เอาเหรอ
คือเห็นธงก็เลยแบบเอ๊ะ
ทำไมไปคิดอย่างนั้น
ยังไงเออ
แต่ต้องบอกนะว่าร้านพี่เขาไม่ได้มีแบบเข้าไปนั่งเป็นร้านไง
เออ
อ่า
เออมันเป็นแบบข้างหน้า
ขายดีที่สุดเลยอะของคุณฝนนะรสไหน
อ๋อคู่แนะนำจะเป็นคู่ของมัทฉะกับคินาโกะค่ะ
มัทฉะ
เดี๋ยวนะ
เออเหรอ
อ๋อ Kinako
ผมสงสัยหน่อย คุณฝนบอกว่าแนะนำเป็นคู่เว้ย
ค่ะแนะนำเป็นคู่ค่ะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะให้ลูกค้าซื้อสองรสชาติเพราะ
ฮะ
เออ
ว่าเมื่อทานคู่กับสองรสชาติจะเกิดรสที่สามขึ้นความอร่อยจะเกิดขึ้น
เออ
อะอย่างนี้ก็เอารสที่เป็น top list ของเขาอ่ะ
อ่า
แล้วก็ถ้าหน้าอย่างนี้คุณฝนจะจัดรสชาติไหนหน้าอย่างนี้จัดรสชาติไหนมา
อ่า
ของผมมา rum raisin แน่นอนเลย
มันตามไหม
Icecream ที่นี่เนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้วถ่ายรูปสวยด้วยเดี๋ยวไปถามคนนี่รสชาติเป็นไงครับพี่
อร่อยเลยอะฟินเลยอะ
ฟินเลยด้วย
เหรออันนี้พี่สั่งรสอะไรมา
rum raisin ค่ะ แล้วก็น้ำตาลดำ
rum raisin กับ น้ำตาลดำคินาโกะ
ตาดาว Kinako ที่นาโก
ความรู้สึกมันเหมือน brown sugar เลยอะ
เหมือน brown sugar
เหรอ
นี่ที่เคยกินมาก่อน
ครั้งแรกเลย
เรารู้จัก
หอมมันหอมหอมอ่ะ
นี่
ผ่าน
พี่มากินครั้งแรกเลยป่ะ
ใช่ค่ะน้อง
ครั้งแรก
น้องชวนมา
อ๋อคือเราจะเลือกรสชาติตามที่คุณฝนเขาแนะนำก็ได้
ได้
งั้นผมเอาเป็นชาเขียวกับ Kinako ครับ
ใส่แบบไหนดีคะ มีคัพกับวาฟเฟิลโคนแต่ว่าโคนตอนนี้มีสีแดงกับตัวสีเหลืองค่ะ
เลือกให้ผมหน่อยได้ไหม
งั้นแนะนำเป็นสีแดงค่ะ
อ๋อสีแดงแรงฤทธิ์ ทำไมเขาเลือกให้เราสีแดงนะหรือวันนี้กูจะได้เลือดวะ
ไม่
อ๋อไม่
สดชื่นสดชื่น
อ๋อเนี่ยความเป็น Gelato นะจะมีความหนืดความเหนียวความ
เออ
เข้ม
หนึบอะ
ที่สำคัญลูกใหญ่มาก
พระเจ้า
นี่
นี่มีปักลมมุ้งมิ้ง
ต้องมีร่ม นี่
ดูสิครับท่านผู้ชม
อากาศมันร้อน
มุ้งมิ้งมาก
เหมาะกับหน้าตากูเหลือเกิน เอาละสิ ชิมกันเลย
อันนี้น่าจะเด็ด
เขาบอกว่า เดี๋ยวต้องชิมทีละรสชาติก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเหนียวนั่นน่ะ
ยังไงอ่ะ
อย่างแรกก่อนเลย
อ่า
ไม่หวานรสชาติมันเหมือนแบบน้ำตาลอ่ะ
อ่า
นี่คืออันนี้เหรอ
ใช่ใช่น้ำตาลดำน้ำตาลดำ
อ๋อ
แต่มันไม่หวานอ่ะดูชา
มัทฉะ
ครับ
เขียว
มัทฉะ งับเข้าไป เป็นไงฮะ
ชาเขียวเลย
อืม
ชาเขียวเลยอ่ะ
อ่า
เป็นมัทฉะไงมัทฉะ
เขียว เขียวปัดเลยอ่ะ เขาบอกว่า
กินรวม
กินรวมกันจะได้
เออ
อ่า
รสชาติที่3
แต่จริงๆไอ้มัทฉะกับน้ำตาลดำมันเข้ากันเลยนะมันเข้ากัน ลอยเลยไหมฮะ นะ
เออว่ะ
ได้ไหม
มันก็มีความเป็นมัทฉะกับน้ำตาลผสมกันแต่มันนวลขึ้น
อ่า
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 แต่
อ่า
ก็ไม่หวานอีกอยู่ดี
อ่า
ทำไมเขาเลือกให้เราสีแดงนะหรือวันนี้กูจะได้เลือดวะ
ไม่
อ๋อไม่
สดชื่นสดชื่น
อ๋อ
ใจเย็นคนน้อยเอาไม่ได้
อารมณ์เหมือนกินขนมญี่ปุ่น
อ่า
อืม
ที่สำคัญคือต้องรีบกินเพราะเดี๋ยวละลาย
อ่า อากาศมันร้อนมีอะไรจะพูดอีกไหมมีอะไรพูดอีกไหมไป
รีบกิน ไม่มีแล้ว
ประเทศไทยเราเนี่ย
ไม่มีอะไรพูดแล้วไป
มา
เอารถไปต่อ
ผมยืนพื้นด้วย rum raisin ครับผสมกับอะไรดีครับ
ถ้าอย่างนั้นแนะนำคู่กับทีรามิสุค่ะ
เย่ถูกต้องเลยครับ
ใส่เป็นวาฟเฟิลโคนหรือใส่ทับดีคะ
วัฟเฟิลครับเอากาแฟก็ได้ครับ เอาจริงนะที่ประทับใจอย่างแรกเลยคือ มาเนี่ยเห็น ingredient
เนาะ
presentation ดีมาก
เออ
presentation ดีมากคือกินแล้วนึกภาพออกว่ารสชาติมันจะเป็นแนวไหนและที่สำคัญอย่างที่สองคือ
ใช่ มันคืออะไร
ลูกใหญ่มาก คือ120 บาท2ลูกใหญ่ๆเนี่ยสุดยอดใส
ทีรามิสุทีรามิสุกับเรา
ทีรามิสุกับลัมเหรอ
yes
โอ้เขาให้ร่มด้วยไหมให้ร่มด้วยไหม นี
นี่
ต้องมีร่ม
แล้วค่ะ
หวานแหวว
อืม
มาครับรำก่อนเลยฮะ
เฮ้ย นี่ร่มไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนครับ
นี่ร่มไม่เหมือนกันด้วยนะ
นี่ ไง
นี่อะไรรสแรกคืออะไร
อร่อย
rum raisin เหรอ
ที่เจ๋งคือ
เรา
ช่วยดู ขนาดของรัมครับ
เนี่ยมีลูกเกดมาเลย
เบลเลอร์เลย
เออ
มับเข้าให้ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย
ปั๊บ เป็นยังไง
โอ้ อร่อยกลมกล่อมมาก
มันไม่หวานเลยเนาะ
ไม่หวานไม่หวานหวานกำลังกลม
อืม
กำลังกลม
อืม
ฉะนั้นรัมกับทีรามิสุ
อืม
มับเข้าให้ เขามี crunchy ด้วยเหรอครับ crunchy
อื ม
เนียน
แล้วแล้วแล้ว
เอาแล้ว
เนียนเนียน
เออว่ะ
อร่อย
เฮ้ยมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
พอหมดแล้วหมดแล้วเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ตามผมมานี่ครับ เฮ้ยผมเห็นสังเกตมีอะไรซ้อนๆด้วยเกี่ยวบอกไม่รู้
และจะแนะนำเป็น
ลูกเกดหนึ่ง
เอา Gelato สไตล์อเมริกัน
Cassis Orange คู่กับตัวนม
Cassis orange และนี่ครับนมฮอกไกโดผสมน้ำผึ้งแต่ของผมพิเศษครับ
อ่า
ผมมีน้ำราด
ฮะ
อะไรอ่ะมีน้ำอะไรราดอ่ะ
น้ำอะไรครับ
อันนี้ผมลองสั่งเป็นแบบถ้วย
โอเค
ดูอัดแน่น
โอ้แล้วเขาก็
อย่างแน่นเลยนะ
นี่แล้วผมมีพิเศษครับ
อะไรอ่ะ
ปั๊บปั๊บโรยอะไรไม่รู้นี่สุดลับสุดลับอะไรไม่รู้เหมือนกันน้ำผึ้ง
เหรอ
เออนี่เราเอาโปะไปอีกรอบโอ้ยคุณดูซะก่อนของผมเป็นไง
โอ้โห ดูวิธีการเสิร์ฟครับผม
นี่ดู กระดงกระดาษก็
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
นี่คือฮอกไกโด
ไป
Milk with honey อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อ
ยังไงยังไง
มันไม่ได้หวานจนแบบแต่มันมีความ
คือมันไม่หวานเหมือนไอติมอุตสาหกรรมอ่ะ
เออ
อ่า
พอกินผสมน้ำเฮ้ยลองดิ ตอนจังหวะน้ำผึ้งแถวเนี้ยแถวเนี้ย
แถวๆนี้เหรอ
เออ
อ๋อไอ้ที่เขาราดไว้ไง
เออ
แงบเข้าไป
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
มับ
หอมอ่ะ
นวล
ดูครับลูกค้ามาจากไหนกันเยอะแยะ
เนี่ยพอเรามาลูกค้ามาเพียบ
โอ้โห
หมดแล้ว
หมด เฮ้ยแต่ว่า ไม่จบ
เฮ้ยมันเหมือนกินต่อได้อีกอ่ะ
ได้
เออ
แล้วตะเกียระหว่างที่เรามากิน Icecream กันนะคนมาจากไหน
มา
เพียบ
ก็ไม่รู้โอ้โหมาจอด
เรื่อยๆเลย นี่
ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงด้วยผู้ชาย
รถรอซื้อมาอะไรกัน เออ
ใช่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 คือมันเนื่องจากมันไม่หวานมันเลยรู้สึกคือกินหวานมากๆบางทีมันรู้สึกแบบ
มันเลี่ยนเนาะ
เออไม่อยากกินต่อแล้วอ่ะ
พอแล้วเออแบบพอแล้ว
แต่นี่มันเหมือนกินไปเรื่อยๆได้
เออเย็นเย็น
แล้วพอมันกินได้รสชาติใหม่แล้วมันก็รู้สึก
เออ
มันอะไรมันเอ๊ะอ่ะมันเอ๊ะอ่ะ
มันกินสับไปสับมา
ในเมื่อเขาเป็นนักรังสรรค์เมนู
อ่ะฮะ
สร้างรสชาติใหม่ๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอให้คุณฝนเขาเนี่ยเลือกไหมแบบใส่คัพอย่างนี้ก็ได้
อ่า
อ่า
ว่าหน้าตาแบบเราสามคนเนี่ยควรจะกินอะไรฟิวชั่นกับ
<laughs>
อ่
อะไร
ในความหมายคือมึงจะให้เขาดูเลยว่าพวกมึงสามคนเนี่ยควรจะกินรสไหนรสไหน
า เป็นแนวไหน
เออสารรูปอย่างเราเนี่ย
ไม่แยกด้วยใช่ไหม
เออไม่ต้องแยก
งั้น ลองไหม
ลอง
อ่า
ตู้กำลังว่างแล้วไป
โอเค
เนื่องจากที่เราได้ชิมกันไปแล้วเราก็รู้สึกว่า เหมือนเรายังต้องกินอีกอ่ะผมจะไม่เลือกกันเองไม่คุณฝนเนี่ยดูสารรูปเบ้าหน้าผม3คนเนี่ยแล้วคุณฝนช่วยเลือกได้ไหมว่าผมต้องกินอะไรคู่กับอะไร
อ่ะ
จะแนะนำเป็นพิสตาชิโอแล้วก็
นี่
เฮ้ย
พิตาชิโอ
คู่กับชีสกามองแบร์แล้วกันค่ะ
ใช่ไหมหน้าดูอินเตอร์ โอ้ใช่เลยครับ
เขาจะมีอะไรโรยให้เราไหมแถมร่มอีกแล้ว
มุ้งมิ้งแบบสงกรานต์
แล้วดูเดี๋ยวเสิร์ฟดูเวลาเสิร์ฟ
นี่
เอาจริงนะครับ
ไม่กล้ากินนะ
ไอทิชชู่แบบนี้ผมไม่กล้าใช้เลย
เออ
สวยสวย
พอดีว่าที่ต้องเสิร์ฟอย่างนี้เพราะว่า มันละลายง่าย
อ๋
อ๋
ทิชชู่ห่อไว้
อ
อ
อุณหภูมิจากมือเราจะไม่กระตุ้นให้ตรงนี้มันละลายเร็วขึ้นนะคะ
ไอ้ยะ
เขาคิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว
คิดมาแล้วไง ข้างบนนี้คือ
กำมันแบกับน้ำผึ้ง
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ
ดีงามไหม
เฮ้ย
หุย
เฮ้ย
คือ
รอ
บังดิบังดิ
มันมีความน้ำผึ้งนิดนึงอ่ะ
อ่า
หอมนะ
พ
แล้วก็แบบได้รสชาติคอมมอนแบร์แบบ
อ
อืม
นวลมากเลยอ่ะเป็นสายนวลรู้ไหม
มันได้ผสมทั้งสองอย่างคือน้ำผึ้งมันก็ได้มันก็มา
เออ โหนี่ดีอ่ะ
เดี๋ยวรวม
โหนี่ดีจริงอันนี้ดีจริง อืม
หวานหอมถั่วคือมันก็อธิบายเป็นรสชาติไม่ได้เนาะมันบอกว่ามันคือรสอะไรไม่ได้อะ
มันเป็น feel อ่ะ
มันเป็น feel
ผมไม่เชื่อคุณฝนอยู่แล้ว
สงกรานต์สงกรานต์
อ๋อไปตีสงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์
พอกินเมื่อกี้ฮะมันเป็นอย่างเว้ยพิสตาชิโออย่างงี้ฮะ แล้วอันเนี้ยมันจะมาปึ๊บ
มันมาครอบอีกทีอ่ะ
เออว่ามันบอกความไม่ถูกแต่มันกินคือกินปุ๊บอะพิสตาชิโอมันนำอยู่แล้วเพราะมันชัด
ใช่
แต่พอกินไปปุ๊บนึงมันจะแบบแล้วไอ้น้ำผึ้งอ่ะมันจะแบบ ไม่หวานมาก
ใช่ แล้วไม่หวานมาก
กินก็ได้สบาย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อร่อยอร่อย
ถูกต้อง
โอ้โหรสชาติแบบได้ดั่งใจอ่ะ
เหมาะกับเมืองไทยยิ่งนัก
อากาศแบบนี้
ในช่วงที่อากาศร้อนวิบัติขนาดนี้
นี่ผมยังไม่ทิ้งช้อน ยังไม่ทิ้งช้อน
<laughs>
แสดงว่ายังจะมี
เอาไม่ต่อแล้ว
ทิ้งทวนยังจะมีทิ้งทวนไอ้ตัวนี้ให้คุณฝนฝากได้ไหมครับติดตาม
<laughs>
ร้านได้ที่ช่องทางไหนบ้างอะครับ
อ๋อสามารถติดตามร้านได้ในเพจ Facebook Kinako Gelato ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ด้วยเดี๋ยวเราขึ้นให้ด้วย
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นะครับเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
ค่ะ
นะครับเน้นย้ำเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าอีก4วันที่เหลือนี่
ครับ
ก็จะเป็นวันทำ
ท
วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ
ก็คือพิถีพิถันกับการทำ Gelato แหมวันนี้นะฮะเราก็ถือว่าได้มากิน Gelato ดู Gelato รสชาติสไตล์แบบ soft serve ญี่ปุ่นอะ
ญี่ปุ่นแบบนวลๆแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเจ้าของร้านพูดไทยได้นะฮะ
ำต้องมา เออ
ไม่ใช่เลยนะตอนแรกผมมา
นึก ว่าญี่ปุ่น
ผมนึกว่าเขาเป็นญี่ปุ่น
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เนียนมาก
ได้ชิมเซแล้วนะเกือบแล้วเชียว
<laughs>
นะครับอ่ะโอเควันนี้ร้านย่านเพื่อนเราก็มากันที่ย่านลาดพร้าววังหิน
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็มีย่านไหนหรือร้านไหนที่เพื่อนๆอยากจะแนะนำพวกเราไปก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฮะฝากกดไลค์กด
บอกมาได้เลย
ใช่
แชร์กด Subscribe ด้วย
ใช่ไหมเขาไม่ได้
เข้าใจไหมเนี่ย น่า
Rosé beer สามารถ
เรามีแอลกอฮอล์ด้วยนะ
ใช่โรเซ
เอา rosé beer คู่กับ
เบีย
เนี่ย
ยูสุได้
ปิดรายการแล้วมันก็ยังอยากจะกินอีก สั่งอะไรไป
ผมว่านี่ดีกว่าน่าสนใจ ส้มยูสุและโรเซ่เบียร์
หน้า
ขอโทษนะครับโรเซ่เบียร์มีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ จริงเลยใช่ไหม มันกินแล้วเหมือนจะเมา ทำไมมา
ปล่อยให้ต้องมันไปสั่งกินมันต่อแล้วกันนะ
ผมว่าโรเซ่เบียร์เนี่ยอันนี้เขาก็สนใจ
คุณ เนี่ยชอบมีแบบ กระปิดกระปอยหลังปิดคลิปตลอดเลย
แน่นอนนี่กินไอติมจะเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วนะครับเนี่ย
แต่มันอร่อยจริงไง
วันนี้ไม่กิน
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อย
ติดก๋วยเตี๋ยว
<laughs>